มาแล้วครับ โลกของ Meta ที่เรารอคอย โอ้โหใกล้เป็นความจริงมากๆแล้ว ตอนนี้ผมสามารถสร้าง home gallery ได้นะครับ ในโลกในอินเทอร์เน็ตนะ ซึ่งมันกำลังจะเป็นบ้านเสมือนจริงนะ ที่ผมทำการใส่งานศิลปะของผม แล้วก็สามารถให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาเยี่ยมชมบ้านของผมได้ โอ้โห นะนี้ผมก็ลองใส่รูปสองรูปนะ ที่ทำการแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นการแต่งภาพแล้วก็เป็นการแต่งด้วย AI ก็สามารถที่จะเอาผลงานเนี่ยมาวางบนผนังบ้านได้ นอกจากที่เข้าชมทาง YouTube แล้วเนี่ย ก็อาจจะเข้าชมผ่านทางโลกเสมือนจริงได้อีกช่องทางหนึ่งนะ ซึ่งผมสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ในนี้เลย มันมาให้ทุกคนได้เห็นแน่นอน ซึ่งผมคิดว่ามันจะต้องสามารถที่จะใช้แว่นสามมิติได้นะ เดี๋ยวต้องไปหาแว่นสามมิติมาแล้ว ใช้อยู่บนหน้าจอคอมพิวเตอร์อยู่ โอ้โห นะนี่ก็คือให้ทุกคนเห็นภาพคร่าวๆก่อนนะว่าเรากำลังที่จะไปสู่โลกเสมือนนะ หรือว่าโลกคู่ขนานในคอมพิวเตอร์ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมมีบ้านนะที่สร้างเอาไว้เสร็จแล้วเนี่ยที่พร้อมให้ทุกคนเข้ามาเยี่ยมชมเนี่ยผมจะทำลิงก์ไว้ให้นะ ตอนนี้ยังเพิ่งทดลองทำอยู่ แล้วเดี๋ยวติดตามครับว่าบ้านของผมจะสวยงามแค่ไหน